ข่าวชิ้นนี้เนี่ยมันสะเทือนใจผมมาก และมันตอกย้ำความคิดของผมมาตั้งนานแล้ว ในช่วงเวลากว่า 2 เดือนอิสราเอลโจมตีกาซาจำนวนผู้เสียชีวิตชาวปาเลสไตน์โดยเฉพาะที่เป็นเด็กมีมากกว่าอิสราเอลถึง 6 เท่าตัว ระเบิดที่อิสราเอลใช้ถล่มกาซาเพียงแค่ไม่ถึงเดือนในวันที่ 7 ระหว่างวันที่ 7 ตุลาคมถึง 2 พฤศจิกายน มีจำนวนมากกว่าระเบิดนิวเคลียร์สหรัฐใช้ถล่มเมืองฮิโรชิมาในสงครามโลกครั้งที่ 2 อิสราเอลไม่แยแสต่อเรื่องมนุษยธรรมปิดกั้นการส่งอาหารเวชภัณฑ์เชื้อเพลิงตัดน้ำตัดไฟในพื้นที่กาซาคนเสียชีวิตเกือบ 20,000 คนบาดเจ็บกว่า 30,000 คน คนกว่าเกือบ2 ล้านคนพลัดพรากจากบ้านเรือนตัวเอง สงครามอิสราเอลปาเลสไตน์ระลอกล่าสุดนี้ทำให้โลกได้เห็นธาตุแท้ของอเมริกา และบรรดาองค์กรโลกบาลทั้งหลาย เช่น ICC อวดอ้างตัวเองว่าเคารพสิทธิมนุษยชนและสันติภาพ แต่แท้ที่จริงแล้วไอ้พวกนี้คือพวกมือถือสากปากถือศีลเท่านั้นจริงๆ